สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ออกหาหนูได้อีกแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สูงเนินนะครับผม เพิ่งกลับจากบ้านที่ปักธงชัยมาเมื่อวาน วันนี้เราก็มาหาหนูที่สูงเนินต่อครับ มาครับผม จะพาไปดูทางหนูกันครับผม เจอครับทุกคน น่าจะมีตัวครับรูนี้ใหม่ๆเลย อยู่ติดป่าอ้อยด้วยครับผม มาครับผม จะพาไปดูครับ เริ่มดักไว้แล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ ทางลงจากคันนาครับใหม่ๆเลยครับ นี่รอยตีนครับใหม่ๆเหมือนกันครับผม นี่ครับรอยหากินเต็มเลย นี่ครับทุกคน ตรงนี้ผมก็ดักไว้เหมือนกัน นี่ครับขุยอย่างใหญ่ครับผม นี่ครับนี่รอยลง โอ้ เตียนลิ้นครับ มาครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูต่อครับผม หมายของเราก็จะเป็นหมายทุ่งนานะครับ ที่เพิ่งเกี่ยวนะครับ ที่ติดป่าอ้อยครับผม หมายถือว่าสวยครับผม ตอนนี้กำลังเดินหารูอยู่นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวพาไปหาดูรูหนูต่อครับผม เจอแล้วครับทุกคน รูอย่างใหญ่ครับ รูอย่างใหญ่ นี่ครับรอยปูเข้าไปกินในรูครับผม นี่ครับ มาครับผม โอ้ นี่ครับคันนาพรุนหมดเลยครับผม โอ้ มาครับ ขออนุญาตดักเนาะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำคืนครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับ ออกมาหายามหนูครับผม มาครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูหมายแรกกัน หมายแรกของเราเป็นยังไงบ้าง เอามองไปเห็นคันล้มแล้วครับผม จะโดนไหมเนาะอยู่ไหมอยู่ไหมเฮ้ย อยู่ครับพี่น้อง เห็นตัวแล้วครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับมีขยับให้ดู โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาให้ดูครับผม เราเก็บกันครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม ตัวสวยๆครับผม โอเคครับ ไปรอลุ้นหมายต่อไปกัน ถึงที่หมายอีกที่แล้วครับผม มาครับมาลุ้นกันครับผมว่าหมายนี้จะได้ตัวไหม นี่ครับ เห็นคันแล้วครับ โอ้ คันนี้มีรอยดีดครับผม แสดงว่ามีตัวอยู่นะครับ แต่อันนี้ยังไม่โดน มาครับดูต่อไป มาลุ้นกันครับผม อันนี้ไม่โดนครับ ไม่โดน โอ้ อันนี้ก็รอยดีดอีกแล้วครับ ไม่โดนครับอันนี้ มาครับเราไปดูกัน โอ้อันนี้มีรอยเหยียบครับ ไปครับขออนุญาตตั้งบ่วงใหม่ เรามาลุ้นกันฝั่งนี้ต่อครับ โอ้นี่ไม่โดนครับ นี่ก็ไม่ผ่าน อันนี้ก็ไม่ผ่านอีกครับผม โอ้เหมือนจะแห้วแล้วครับผม ตรงนี้ โอเคครับ เรามาลุ้นกันต่อไป เรามาถึงอีกหมายแล้วครับผม มาครับเรามาลุ้นกัน โอ้รูเท่าขาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังอยู่ดีครับ รอยเขี่ยดินออกมาใหม่ๆ อันนี้ยังไม่โดนครับ อันนี้ก็ยังไม่โดน นี่ก็ไม่ผ่าน หนูออกไหมเนาะเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปวันนี้ครับผม นี่ก็ยังไม่ผ่านเลย โอ้ สรุปว่าหมายนี้แห้วอีกแล้วครับ ยามรอบแรกครับผม ได้มาหนึ่งแต้มครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ท้องฟ้าสวยไหมครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าครับ บนท้องนาที่เกี่ยวข้าวใหม่ๆครับ บรรยากาศดีดี คิดถึงบ้านครับผม มาครับ ตอนเช้านี้เราจะมาเก็บบ่วงหนูกัน มารอชมครับผมว่าจะได้ความหมานกี่ตัวครับผม ไปกันเลย มาถึงอีกหมายแล้วครับ หมายนี้ใส่ไว้เยอะอยู่นะครับผม เรียงตามคันนาจนสุดนู่นเลย มาครับผมมาดูหลังแรกกัน เหมือนล้มครับ เห็นตัว โอ้ โอ้ ใหญ่ครับผม โอ้ เห็นไหมครับ มาครับ เดี๋ยวเก็บให้ดู มาแล้วครับ ไอ้แผง กว่าจะตามตัวเจอครับผม กว่าจะตามตัวเจอเนาะ โอ้ หายากจริงๆ ไปครับ ไปดูหลังต่อไปกัน ว่าจะมีความหมานมาให้ชมอีกไหม ไปครับผม อันนี้ไม่โดนครับ ไปครับ เรามาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะโดนไหม แถวนี้ยังเหลือตัวนะครับ แถวนี้ ดูขุย โอเค มาครับ ไปดูกันต่อครับ มาดูกันต่อครับ มันจะมีตัวมีแต้มอีกไหม อู้ เหมือนหลุดหรือยังไงทุกคน เหมือนถอน ผมว่าโดนแล้ว ลักษณะนี้มีขนหนูติดด้วยครับนี่ นี่ครับขนหนู โอ้ โดนเจ้าถิ่นแล้ว เมื่อคืนผมก็ออกมาดึกอยู่นะครับ เมื่อคืนนี้ กลับเกือบ6 ทุ่ม โอเคครับมาเก็บกันต่อ สรุปผลงานเช้านี้นะครับ ได้เพิ่มมา1แต้มครับ รวมกับแต้มเมื่อคืนอีกแต้มหนึ่งเป็น2แต้มครับสำหรับหมายนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ